ครับที่ผมเรียกพวกคุณมาประชุมในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ว่าให้พวกคุณไปสำรวจตลาดนะครับว่าสินค้าเรานะครับลงไปจำหน่ายแล้วลูกค้ามีความพึงพอใจมากแค่ไหนนะครับและให้เวลาพวกคุณรวบรวม2 อาทิตย์นะครับแล้วนำมาส่งผมแล้วนำมาส่งให้ผมนะครับ มีใครมีคำถามไหมครับ
แล้วพวกเราต้องไปที่ไหนกันบ้างคะ
คือผมมีสถานที่ไว้ให้แล้วครับอยู่ที่ว่าเดี๋ยวพวกคุณไปตกลงกันเองว่าจะเป็นจุดไหนบ้างที่ไหนนะครับ
แล้วแบบฟอร์มนี้พวกเราต้องทำเองหรือเปล่าคะ
ก็มีผมโหลดไว้ในเว็บไซต์แล้วครับเดี๋ยวพวกคุณไปดาวน์โหลดเอาเองนะครับ
และใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ใช้เวลารวบรวมประมาณ5 วันครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่วันจันทร์หน้าเลยนะครับมีใครมีคำถามครับคุณมิ้นมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับงั้นผมขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ
แบมโหลดแบบสอบถามหรือยังอะ
เนี่ยกำลังโหลดอยู่เลย ว่ากำลังจะออกไปปริ้นอะน้ำจะออกด้วยไหม
เอาดิสัก100 ชุดนะ
โอเคได้
เราขอด้วย100 ชุดนะ
ได้ได้ มิ้นแล้วแกล่ะจะฝากด้วยไหม
ทำเองได้ไม่รีบทำตั้งอาทิตย์หน้า
โอเค โอเคอย่าลืมก็แล้วกัน
มิ้นตกลงจะทำแบบสอบถามหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้พูดอยู่นั่นรู้แล้วนะ
นี่เตือนด้วยความหวังดีนะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็จะไม่สนใจแล้วแหละ
โอ้ยแกอย่าไปสนใจมันเลยเอาอะไรกับมันมาก เฮ้ยแก
ฮะ
หัวหน้าจะให้เราไปยังไงวะเนี่ย
เออนั่นดิไม่เห็นบอกอะไรเลยอ่ะโทรถามดีไหม
โทรดิ
ไม่รับว่ะ
โทรไปใหม่ดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลหัวหน้าคะจะให้พวกหนูไปยังไงอ่ะรถอะไรก็ไม่มีมารับเลย
พวกคุณก็ไปกันเองก่อนสิ โอเคนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ หัวหน้าบอกว่าให้พวกเราไปเองว่ะแล้วค่อยกลับมาเขียนเบอร์ทีหลังอ่ะ
ฉันระเบื่อหัวหน้าจริงๆเลย
เออแล้วนี่มีมันหายไปไหนเนี่ยสายป่านนี้ยังไม่มาอีก
แกจะไปสนใจอะไรกับมันวะไม่เห็นสนใจอะไรสักอย่างเลยมิ้นท์อ่ะ
นั่นน่ะดิ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรเตือนมันหน่อยละกัน
ฮัลโหล
มิ้นนี่แกยังไม่ตื่นนอนอีกเหรอวะ วันนี้มีการสำรวจตลาดนะรู้ปะเนี่ย
เฮ้ยลืมไปเลยอ่ะ
แล้วแบบสอบถามมาปริ้นมายัง
ยังเลยอ่ะขอแบ่งหน่อยสิ
แต่พวกเราทุกคนเตรียมกันครบหมดแล้วนะเว้ย
หรอแค่นี้ก็ได้
มานี่เดี๋ยวฉันคุยเอง ฮัลโหลมิ้นแกนะควรลุกจากที่นอนแล้วไปทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่หัวหน้าจะรู้เรื่อง
เออเออ
มิ้นมันวางสายไปแล้วว่ะ งั้นพวกเราไปกันเถอะไม่ต้องรอแล้วแหละ
เออไปเถอะ
เป็นนี่ฉันเอง
อุ้ยจะทันไหมเนี่ย พวกนั้นก็ไม่ยอมปริ้นให้เลยเห็นแก่ตัวจัง
มิ้นเป็นไงบ้างแบบสอบถามเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เออเสร็จแล้วก็ดีพรุ่งนี้เอามาให้รวบรวมด้วยโอเคปะ
โอเคโอเค
อย่าลืมนะ
โอเค
อ้าวเป็นไงบ้างเรียบร้อยกันหรือยัง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ เอกสารขาดของมิ้นนะคะมิ้นยังไม่ได้เอามาให้พวกเราเลย
แล้วสายป่านนี้ทำไมมิ้นไม่มาอีกเนี่ย
ไม่ทราบ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
คุณมิ้นทำไมคุณยังไม่เอาเอกสารมารวมกับเพื่อนๆอีกอะ
อ้าว ลืมอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ใหม่นะคะ
โอเคงั้นพรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกัน
ค่ะ
ทำไมหัวหน้าไม่ว่าอะไรมิ้นเลยอะ ทั้งๆที่มิ้นมันทำให้งานล่าช้ามากเลย
นั่นน่ะดิฉันนะโคตรเบื่อเลยกับการทำงานแบบเนี้ย
แล้วหัวหน้าก็ไม่ควบคุมงานเลย แล้วอย่างเงี้ยงานจะมีประสิทธิภาพได้ยังไง
เออใช่ปะ แล้วเป็นไงบ้างวุ่นวายไหม
โอเคแล้วนะ ดูฉันด้วย มิ้นแล้วเอกสารล่ะหวังว่าวันนี้คงจะไม่ลืมหรอกนะ
ไม่ลืมหรอกนะ อ่ะ เอาไป
ของใครอ่ะ มิ้น
นี่ค่ะ
ครับ ทำไมผลการประเมินมันไม่เป็นที่น่าพอใจขนาดนี้ครับ พวกคุณได้ไปสำรวจกันจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย ผมว่าสินค้าของเราก็โอเคนะ ทำไมมันแย่ขนาดนี้ครับ
แต่พวกเราไปสำรวจกันจริงๆนะคะ
งั้นพวกคุณไปเอาแบบสำรวจมาให้ผมดู คุณมิ้น ทำไมผลประเมินของคุณไม่เป็นที่น่าพอใจเลยครับ
จริงเหรอคะ ขอดูหน่อยค่ะ
นี่คุณได้ไปสำรวจมาจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวไปทำให้ใหม่นะคะ
งั้นคุณมิ้น วันเสาร์อาทิตย์นี้ คุณไปทำมาใหม่ให้ผมตามจำนวนที่ต้องการนะครับ ส่วนพวกคุณรวบรวมส่งผมภายในวันอังคารหน้านะครับ ไม่งั้นทีมพวกคุณจะถูกยุบแน่ๆนะครับ งั้นพวกคุณไปแล้วนะครับ
น้องคะพี่รบกวนทำแบบสอบถามหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ พวกเธอ เราขอโทษนะ ที่ทำให้เรื่องต้องวุ่นวายขนาดนี้ รบกวนพวกเธอสรุปให้เราอีกครั้งได้ไหม
ได้สิยังไงเราก็ทีมเดียวกันอยู่แล้วอ่ะเนอะ
ผมต้องขอขอบคุณพวกคุณมากนะครับที่ทำให้งานสำเร็จออกมาได้ด้วยดีนะครับ และผลเป็นที่น่าพอใจสำหรับทางบริษัทนะครับ งั้นเดี๋ยวเดือนนี้ผมจะขึ้นเบี้ยขยันให้พวกคุณนะครับ
ดีค่ะ